วันนี้ Coffee Chit Chat ก็จะพาไปที่ร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่า Black Velvet Cafe นะครับ อยู่ที่บางละมุงนี่เองครับ อาคารภายนอกก็จะเป็นทรงนอร์ดิกนะครับ และด้านหน้ามีสวนอังกฤษน่ารักน่ารักอยู่ครับ ภายในก็มีการตกแต่งแบบสบายๆนะครับ ประดับประดาไปด้วยรูปภาพ แล้วก็นี้เป็นส่วนของบาร์นะครับผม นี่ก็เป็นห้องทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องบดกาแฟแล้วก็เคาน์เตอร์บาร์นะครับ ตกแต่งเป็นสีดำสีเทาสีไม้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมุมบาร์ที่แบบนั่งทานกาแฟนะครับ แล้วก็มีห้องประชุมเล็กๆอยู่ห้องหนึ่งนะครับผม ด้านในก็จะเป็นรูปสถานที่ต่างๆที่อังกฤษนะครับ ดูแล้วน่ารื่นรมย์นะครับ อันนี้เราก็สั่งมาหนึ่งแก้วนะครับผมสำหรับคาเฟ่นี้นะครับ เป็น pet friendly ครับ สามารถพาน้องหมามานั่งเล่นพักผ่อนพร้อมกับเราได้ครับ
ลีเบอร์ ลีเบอร์ นิ้วนิ้ว
โอ้ยกาแฟดีขนาดแมวยังต้องมาชิมเลย
มันตามมาจากนู่นเลยเหรอ มันข้ามมาเลยนะ
ต้องกลับไปเลี้ยงบ้านแล้วแหละ
มาไปนิ้วมาอยู่ด้วยกันนะ
โอ้ยไม้จงแล้ว นี่มันคาเฟ่แมวนี่นา แคสเซนคาเฟ่
มองริเวอร์อะ
มันจะกัดตีเบอร์ป่ะเนี่ย
มองใคร
นี่มันมองใครมองตัวนี้ใช่ไหม นี่ไงสาวสวย มันมาแล้วฝูงแมวบุกแมวมันบุกสามตัว เฮ้ยมันทำขู่แล้วมันทำขู่แล้วจับมันไว้ก่อน มันมองลีเบอร์อย่างเดียวเลย ชื่อลีเบอร์ค่ะ